ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาติดตั้งนะครับ P-SAVE ใส่รถคอนเทนเนอร์นี่เป็นเครื่อง 2008 ปี 2018 เป็นเกียร์ออโต้ใส่หน้าเครื่องด้วยกัน 4 ตัว P-SAVE ของเรานะครับ ใส่แล้วนะครับช่วยประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นระบบเกลียวอากาศนี่ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะนี่ครับ เราซื้อไปนะครับ เราสามารถใส่เองได้นะครับ ตัวแรกนะผมจะใส่ตรงกรองอากาศก่อนนะครับ ผมจะใช้รหัสนะ W นะครับนี่นะครับรหัส W ใส่ตรงกรองอากาศนะเดี๋ยวผมดันเข้าไปเลยนะครับ ดันเข้าไปลึกประมาณ 2-3 เส้นนะครับนี่นะครับ ใส่ไปประมาณนี้เรียบร้อยนะครับ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 นะครับให้รหัส XX บีบตัวนิดนึงนะบีบตัวใส่เข้าไปเลยนี่ครับเนี่ยเรียบร้อยนะครับ บีบตัวนี้อันนี้ใช้รหัส HO นะ หลังจากที่เราใส่นะครับ ตัวที่ 3 เรียบร้อยนะครับ ก็จะข้ามฝั่งนะครับมาฝั่งลิ้น ID นะครับลิ้น ID ใช้รหัส VGO นะครับนี่นะครับลิ้น ID อยู่ทางด้านนี้นะ บีบตัวสวมเข้าไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับนะครับ หลังจากที่เราใส่อุปกรณ์เรียบร้อยนะครับสตาร์ทเครื่องครับเราเหยียบแช่ไปที่ 2,000 รอบนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 3 นาทีนะครับ หลังจากนั้นก็เร่งไล่ควันประมาณสัก 4-5 ครั้งนะเสร็จสิ้นการติดตั้ง P-SAVE นะครับ สาขาพิจิตรเราก็สามารถดูวิธีการติดตั้งได้นะครับ เพียงตัวละ 600 บาท สนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ